สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับช่องคอย 4826 หรือเหรียญ 4826 นั่นแหละ วันนี้ก็มารีวิว ID ผม 2021 นะ ซึ่งว่าในดีผมในปี 2021 นี้จะมีอะไรบ้างนะ โอ้โห เน็ต ในปี 2021 นี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่นี้แหละนะฮะ ทัวมินิก็เหลือ 40,000 นะฮะ ตอนนี้ skin นะฮะ skin นี้ก็มีตามนี้เลย เป็น skin ถาวรหมดเลยนะ
Good job, everybody!
ถาวรหมดเลย ชุดตกแต่งนะ เดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะ อันนี้ฉากนะ ก็คือชิ้นส่วนนะฮะ สัตว์ขี่ก็มีกิเลนกับลาวซอรัส แล้วก็ช้างนะฮะ ที่เป็นประมาณนี้ ส่วนตัวละครนี่ อันนี้ก็เลเวล1นะ อันนี้เลเวล1 อันนี้ก็เลเวล1เหมือนกันนะฮะ ระดับ หมายถึงระดับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเลย อันนี้หมายถึงยังไม่ปลดล็อกระดับเลยนะ ส่วนนี้ยังไม่ปลดล็อกอะไรเลย อันนี้ก็สูงสุดแล้ว สูงสุด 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 สูงสุดนะฮะ ชึบ มาดูที่โกดังนะฮะ ฟังก์ชันเนอะ ดู ว้าว ฟังก์ชันจะมีอะไรประมาณนี้เนอะ skin 1วันเพียบเลยนะ กรอบรูปเพียบเลยเนอะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ชิ้นส่วนอันนี้ เหตุผลที่ชิ้นส่วนเหลือแค่นี้ก็เพราะว่าเอาไปปลดล็อกนั่นแหละ เบิกได้ ส่วนเบิก สุดยอดเลย อันนี้เป็นเบิกนะ ต่อไปของปลดล็อกนะฮะ ดูของปลดล็อก ของปลดล็อกก็มี ทุกอย่างแล้วเนอะ ปึ๊บ ปลดล็อกทุกอย่าง มีปลดล็อกหมดแล้วเนอะ ชึบ มาดูชุดตกแต่งกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนทรงผมนะ ที่ผมปลดล็อกมาทั้งหมดเลยนะ ส่วนหัวเนอะ ต่อไปเป็นหน้าตา ว้าว หน้าตา ต่อไปใบหน้าเนอะ โอ้ ในส่วนนี้ถาวรหมดนะฮะ ย้ำถาวรหมด เสื้อ อู้ ก็ปลดล็อกได้เยอะอยู่นะ ถุงมือ 2 อัน กางเกง 6 อัน รองเท้า โอ้ ก็เยอะอยู่เนอะ ด้านหลัง อู้ ดู ก็นั่นแหละ รอยเท้านะฮะ ก็มีประมาณนี้แหละนะ สำหรับการรีวิว ID เนี่ย ก็ยังเหลือเหรียญตานะ เหรียญตานี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนอะ เหลือแต่นักวิจารณ์แมปกับผู้เชี่ยวชาญอยู่รอดนะ ต่อไป My Friend นะฮะ หรือว่าเพื่อนนะ ซึ่ง มันจะค้างนิดนึงเนอะ เพราะว่า มันก็ต้องรอ นั่นแหละ มันก็ต้องรอเนอะ นี่เพื่อนตามนี้เลย 2021 เนอะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงช้าๆ เลยก็แล้วกัน ว้าว โว้ว เลื่อนลงแบบช้าๆ แบบ slow life เลย อันที่เป็นแบบ ปริศนาอย่างนี้นะฮะ ก็ เป็นเพื่อนที่ยังไม่แบบ ยังไม่โหลดนะ หมายถึง เพื่อที่แบบระบบเกมยังไม่โหลดนั่นแหละ <laughs> My friend นะ นี่ก็เป็นแบบนี้แหละนะ คนที่ติดตาม บัญชีดำก็ไม่มีใครเลยเนอะ เพราะว่าผมไม่ชอบการเตะคนออกจากห้องเนอะ ภายในแมปนะฮะก็มี ประมาณนี้เลยแหละ แป๊บหนึ่งนะคุณคนต่างชาติ หมายถึงคุณ DROW เป็นเพื่อน ต่างชาติเนอะ <laughs> คาเฟ่บุกบุย ก็ไม่มีอะไรนะ แค่นี้ก็ จบแล้วเนอะ นี่ผมต้องการไอ้นี่มากที่สุดเลยนะ ผมนี่ก็พยายามเก็บไอ้นี่ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้นี้ผมก็จะรับได้แล้วแหละนะ สำหรับเสื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปเล่นเทอร์เรียก่อน